กระผมพันโทปณิธิแดงชู ผู้บังคับกองพันนักเรียนการจู่โจมและส่งทางอากาศ
ผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบประธานในพิธี กับผมพันเอกสุทธิศักดิ์ ภักดิ์เจริญ ตำแหน่งอาจารย์หัวหน้าแผนกวิชาการจู่โจมและส่งทางอากาศฝึก และข้าราชการโรงเรียนทหารราบ ตลอดจนนักเรียนหลักสูตรการรบแบบจู่โจมรุ่นที่ 117 ทุกนาย ของโรงเรียนทหารราบ ในรุ่นนี้เปิดการศึกษาตั้ง มีผู้ผ่านการทดสอบเข้ารับการศึกษาจำนวนทั้งสิ้นสามารถเป็นผู้นำหน่วยทหารขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิการศึกษา นักเรียนหลักสูตรการรบ ในระหว่างการศึกษา นักเรียนหลักสูตรการรบแบบจู่โจม จะต้องผ่านการให้เกิดความสมบูรณ์แข็งแรง ให้อยู่ในเกณฑ์สูงสุด อันนำไปสู่
โรงเรียนทหารราบ เป็นอธิการศูนย์การทหารราบ เพื่อนในทหารรุ่นที่ 117 ทุกนาย สำหรับเนื่องจากในวันนี้นะครับ ท่านผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบ แสดงความยินดี กับนักเรียนทุกนายที่ได้ผ่านการทดสอบร่างกาย และก็ได้เข้ารับการศึกษา ในหลักสูตรนี้ ในนามของศูนย์การทหารราบ ขอต้อนรับนักเรียนทุกนาย เข้าสู่บ้านทหารราบด้วยความยินดียิ่ง ในสมัยกรุงศรีอยุธยาทางทหารได้เป็นอย่างดี อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ในทุกสภาพภูมิประเทศและลมฟ้าอากาศ ดังนั้นนักเรียนจะต้องมีความพร้อม ในการที่จะเผชิญต่อสิ่งท้าทายเหล่านี้ การที่นักเรียนจะสำเร็จการศึกษาภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด หน่วยไหนเนี่ย
ไม่หลับกันเรียบ
แล้วพอชั้นห้าถือแม่งเป็นพวงเลย